สวัสดีตอนเช้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวขอเล่า ขอเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อย เออ เดี๋ยวมันจะลืม เดี๋ยวมันจะลืม <coughs> สวัสดีทุกท่านนะครับ เรื่องหนึ่งที่ คนเขา เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ นักข่าวเขาไม่ได้ถ่าย นักข่าวเขาไม่ได้ถ่าย แล้วก็ณตอนนั้นเนี่ย ยูทูบเบอร์เขาไม่ ยัง ยังไม่มี ยังไม่มียูทูบเบอร์เขาเข้ามาในหมู่บ้านนะครับ ยังไม่มียูทูบเบอร์เข้ามาในหมู่บ้าน แต่ว่าณตอนนั้นเนี่ย ณตอนนั้น ผมก็ ผมก็ได้ถ่ายอะไรไว้เยอะนะครับ ผมก็ถ่าย ขนาดพระมาในช่วงวันที่ สิบสอง ตอนกลางคืนมั้งถ้าผมจำไม่ผิด ผมก็ยังถ่าย ถ่ายเป็นคลิปไว้อยู่นะครับ เป็นคลิปวิดีโอนะครับ เป็นคลิปวิดีโอกว้างๆไว้อยู่ ตอนพระท่านมา ท่านมาที่บ้าน มา เขาก็ มาตั้งขันห้าถามว่า เอ้ย เอ่อ น้องไปทางไหนอะไรยังไง ก็จะมีหมอทรงหมอธรรม มีทั้งพระนะครับ แต่ว่าณตอนนั้นถ่ายแล้วไม่ได้เอาลง YouTube เพราะอะไร เพราะกลัว เราก็กลัวว่ามันจะมีปัญหา เรากลัวว่ามันจะมีปัญหา เพราะตอนนั้นน่ะ คือ ผมทำอะไรก็ ผมทำอะไรก็ทัวร์ลงหมดนะครับ ไม่ว่า ไม่ว่าทั้งเฟซ ทั้งเฟซ ทั้งไลน์ ทั้งมือถือเขาก็โทรมาต่อว่าเยอะแยะมากมาย เอาลงไปใน YouTube เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็คน คนเขาก็ด่าอีกนะครับ ผมก็เลย ผมก็เลยเก็บนะครับ เก็บคลิปอะไรพวกนี้ไว้ในคอมพิวเตอร์ ไม่ได้เอามาอัปโหลดลงนะครับ ผมไม่ได้เอาออกมาอัปโหลดลงว่า ใครอะไรยังไง มันก็เลย มันก็เลยยังเก็บไว้อยู่ในคอมนะครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้ผมก็ ผมบอกไว้เลยว่า มันเป็น มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องแปลก มันเป็นเรื่องแปลก แปลกเรื่องอะไร มันเป็นเรื่องแปลกเรื่องความ พฤติกรรมการกระตือรือร้น นะครับ พฤติกรรมการกระตือรือร้น มัน มันรู้สึก มันรู้สึกได้เลยว่า คนเรานะครับ ถ้า ถ้าทำอะไร ถ้าเราทำอะไรโดย โดยที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำแบบสุดชีวิตแล้วนะ แล้ว แล้วยังมี ยังมีคนมาพูดเอาดีใส่ตัวเอง มันรู้สึก คุณ พวกคุณรู้สึกยังไง มันเหมือน มันเหมือนเราทำงานอยู่ออฟฟิศนะ เราทำงานอยู่ออฟฟิศ เออ ทำงานอยู่ออฟฟิศ ทำงาน ทำงาน เอ่อ ทำงานอยู่ออฟฟิศ กูทำแทบตาย เออ กูทำ กูทำ กูทำงานอยู่ออฟฟิศแทบตาย แต่มึงแม่งมาฉวยโอกาส เออ มึงมา มึงมาฉวยโอกาส หัวหน้า พอหัวหน้ามาตรวจ พอหัวหน้ามาตรวจบอกว่า เอ้ย นี่ใครทำเหรอ เอ้ย ผมเองครับ นี่ผมทำเหนื่อยมากเลย ทำกับเพื่อนนะครับ เออ ทำอยู่กับเพื่อนสองคน อ้าว ตายห่า เหี้ย <laughs> <laughs> ใช่ไหมล่ะ เออ มันไม่เขาเรียกว่ากับพวกไอ้ไอ้ชุบมือเปิบอ่ะเออ เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น แล้ววันแล้ววันนั้นอ่ะ ถ้า มันไม่มีมันไม่มีมันนักข่าวเขายังมาไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเออยูทูบเบอร์ก็ยังไม่มี แต่พฤติกรรมที่ชาวบ้านเขาเห็น พฤติกรรมที่ชาวบ้านเขาเห็น การกระทำ มันคืออะไร เออ <coughs> ทีนี้ พฤติกรรมที่ชาวบ้านเขาเห็นเนี่ย มัน มันเห็นได้เลยว่าเออใครทำอะไรใครมีความกระตือรือร้นหรือไม่ไม่มีความกระตือรือร้นหาอะไรเลย นั่นแหละ เออ พอพอมีมาเกิดเรื่องอันที่จริงแล้วเนี่ย อันที่จริงวันนั้นน่ะ ผมบอกได้เลยว่า เออ คน คนที่ คนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ตอนที่ตอนที่เขายังไม่ได้ไม่ได้สงสัยไทม์ไลน์ ตอนที่เขายังไม่ได้สงสัยเรื่องไทม์ไลน์เรื่องอะไรเนี่ย ก่อนหน้านั้นนะครับพ่อพระเอกกับนางเอกเนี่ย มีความอะไรครับ มีความลุกลี้ลุกลนนะ เออมีความลุกลี้ลุกลน วิ่งนั่นวิ่งนี่ คือตอนเจอศพน้องแล้วหลังหลังจากเจอศพน้องมาเนี่ยมีความลุกลี้ลุกลนนะเออมีความลุกลี้ลุกลน กินไม่ได้นอนไม่หลับ เราเห็นเราเห็นเลยนะ เราเห็นพฤติกรรมเราเห็นพฤติกรรมชัดเจนนะณตอนนั้นน่ะนักข่าวคงไม่ได้ไม่ได้เอะใจอะไรหรอกนักข่าวไม่ได้เอะใจยูทูบเบอร์ก็ยังไม่มีนะครับ เราเห็นพฤติกรรมที่ ลุกลี้ลุกลนเออกระวนกระวาย พอมาช่วงหนึ่งพอมาช่วงหนึ่งก็พยายาม พยายามอยากจะออกทีวี พยายามอยากจะออกทีวีอยากเสนอตัวไปออกช่องนั้นอยากเสนอเสนอตัวไปออกช่องนี้ แต่คนอยู่ในครอบครัวเขาบอกว่ายังไงเขาบอกอย่าอย่าเพิ่งไปออกเลยอย่าเพิ่งไปออกออกข่าวออกทีวีเลยเอออย่าเพิ่งไปออกข่าวออกทีวี เดี๋ยวมันจะมีปัญหา เดี๋ยวมันจะมีปัญหาณตอนนั้นนะเขาเขาก็เริ่มไม่ชอบใจนะครับ แต่ว่ายัง ยังได้ไม่มีการ ยังไม่ยังไม่ได้มีคำว่าเออสงสัยในไทม์ไลน์นะยังไม่มีแต่พฤติกรรมที่เห็น แต่พฤติกรรมที่เห็น พอไป พอไปโรงพยาบาลครั้งที่สองไปไปไปตรวจอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ อันเนี้ย อันเนี้ยก็ไม่รู้จะอันนี้ก็ไม่รู้จะไอ้พวกไอ้พวกสารเลวไอ้ไอ้อยู่วงแหวนรอบนอกไอ้พวกยูทูบเบอร์มึงจะเอาอะไรมา ผมถามหน่อยเถอะ เอาตรงๆ ก็ออกมาตอบหน่อยสิถ้าพวกมึงรู้ลึกรู้จริงวันวันที่วันที่พาน้องไป วันที่พาน้องไปโรงพยาบาลตำรวจกูถามหน่อย ถามหน่อยว่าเอาตอนนั้นน่ะพ่อพระเอกกับนางเอกอยู่ไหน ที่ออกมาบอกว่าอันนี้เขาเป็นตัวตั้งตัวตีที่นำเสนอจะให้น้องไป เอ่อ ไปตรวจรอบที่สองอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ตัวตั้งตัวตีอยู่ไหนวะ ฮะ เขาอยู่ไหน ถามหน่อย ณ วันนั้นน่ะ วันนั้น วันนั้นอยู่ไหน ถูกต้องไหมล่ะ แล้ววันนั้นใครนอน ใครนอน ใครนอนอยู่ที่ อยู่ที่บ้านแม่น้องเขา ใคร เออ เข้าใจไหมล่ะ <laughs> วันนั้นใครนอนอยู่ ญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องเนี่ย ก็ไปนอนเฝ้า ก็ไปนอนเฝ้าน้องอ่ะ เออ พาน้องมาจากโรงพยาบาลอยู่ที่อุบล ผมน้าตายกับน้าฝนก็ ก็ไป ก็พามา พามาแล้วทีนี้ ตกเย็นมาเนี่ย ตกเย็นมาแม่ แม่ก็บอกว่ายังไง แม่ก็บอกว่า เออ ให้ลูกๆทุกคนน่ะ ให้ลูกๆทุกคนน่ะ ไปนอน ไปนอนเป็นเพื่อนแม่น้อง ไปนอนเป็นเพื่อนสดิ้ง ไปอยู่ เพราะว่าอะไร คือเราก็ต้องไปให้กำลังใจกัน เออ กลัวแบบ ไม่ใช่แบบว่าค่ำมาแล้วก็ต่างคนต่างไปอยู่บ้านใครบ้านมัน ก็ต้องไปนอน ไปนอนเฝ้าศพน้อง อยู่ที่ อยู่ที่บ้านนะครับ อยู่ที่บ้าน แล้วตอนนั้นผมถามหน่อยเถอะว่า ออกมาพูดว่ายังไงนะ เขาออกมาพูดว่า เอ้ย นี่เขาเป็นตัวตั้งตัวตี ตัวตั้งตัวตีที่จะพาน้องไปที่โรงพยาบาลตำรวจ ไปรอบที่สอง ฮั่นเนี่ย ผมถามหน่อย มึงอยู่ไหน <laughs> หัวเราะไม่ได้ ปากแห้งวะ ไหนไหน เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงอืมเอ้ยทาเยอะมากเกินไปกลายเป็นลิเกเลยกู <laughs> มันก็จะกลายเป็นลิเกไปได้ ทาเยอะเกินไปไม่ดี แล้วทีนี้ผมถามหน่อยว่า เอาเอาตรงๆ วันนั้นไปไหนล่ะ เขาอยู่ไหน นี่ออกมาพูด โอ้ยนี่เขาเป็นตัวตั้งตัวตี ตัวตั้งตัวตีที่จะพาน้องไปโรงพยาบาล เออ ผม นี่แหละ คือไม่มีใครพูดนะ ไม่มีใครพูด ไม่มีใครอะไรยังไง แต่เชื่อครับ เชื่อไหมว่า ก็พูดออกมาเอง นี่เห็นไหม ก็พูดออกมาเอง